อายตนะนิพพาน เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรภาวนาเพื่อให้เกิด ความสำรวมระวังใน ผัสสะเวทนาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอน ถ้าหากเธอทั้งหลายเป็นผู้มีอายตนะนิพพานแล้ว ทุกความเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ ในความรู้สึก ในความทรงจำหรือในความคิด ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ไม่ได้หวั่นไหว ไม่ได้โศกเศร้า ไม่ได้เศร้าหมอง ไม่ได้ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพียงแต่ว่า ถ้าหากเรามีอายตนะนิพพานแล้ว ก็เป็นการง่ายที่จะผ่านพ้น ไม่ต้องเกิดความรู้สึกต่างๆนานา ไม่ต้องเกิดความคิดนึกวิตก ไม่ต้อง มีสัญญา กามพยาบาทหรือวิหิงสาใดๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีอายตนะนิพพาน ที่เราได้ภาวนาแล้วนั้น ก็จะเป็นไปเพื่อความสำรวมระวัง เป็นไปเพื่อความถอนความยินดียินร้าย ความพอใจและความไม่พอใจในโลกอารมณ์เสียได้ ซึ่งคนเราทั้งวันและคืน ทั้งหลับและตื่น ทุกความคิดคำพูดและการกระทำ อาจจะอ่านจะเขียนจะเรียนเพียรศึกษา จะทำงานขยันอดทน ดิ้นรนหรือว่าจะใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอย่างสงบเงียบเรียบร้อย ก็ยังมีอุปสรรคเหมือนกันหมด เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงยังมีอยู่ในโลกนี้ เรามาพักพิงอยู่ในโลกชั่วคราว ถึงจะแม้เป็นชีวิตชั่วคราว แต่ก็ยังเจอความเป็นอนิจจังที่ ถาวรอยู่ในโลกนี้ ซึ่งเมื่อเรามาอาศัยโลก อาศัยสังขาร อาศัยความเป็นอยู่ในชีวิต ก็ต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราเรียน ไม่ว่าเราทำงาน ไม่ว่าการเดินทาง ไม่ว่าการใช้ชีวิต ในการใช้ปัจจัยสี่ปัจจัยห้าต่างๆ ทุกอย่างมีความเจริญและความเสื่อม มีความเกิดและความดับ ท่านจึงให้เราไม่ประมาทในอายตนะนิพพาน การที่เธอทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทในอายตนะนิพพานนั้น ก็เป็นเหตุให้เกิดความสำรวม ในอกุศล วิตกต่างๆ ก็จะระงับดับไป ไม่ก่อเกิดปัญหา ไม่ก่อเกิดความยุ่งยากค้างคาใจ คนเราสิ่งที่ ยืดเยื้อเรื้อรังอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ถ้าหากเรามีอายตนะนิพพานแล้ว ทุกอย่างจะสั้นลงจะง่ายขึ้น อาจจะมีความเป็นอยู่ที่ปกติ มีความเป็นอยู่ที่สงบ มีความเป็นไปของชีวิตที่ราบเรียบ ทุกครั้งที่เราเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความเปลี่ยนแปลง ขอให้เรา เข้ามาอยู่ในอายตนะนิพพาน เพราะว่าการอยู่ในอายตนะนิพพานนี่ทำให้เราไม่เป็นปัญหาไปเอง ไม่เป็น เหตุไปซะเอง ทำให้เรา ตัดปัญหาละปัญหาคลายปัญหาได้มาก ซึ่งทุกวันนี้คนเราขาดอายตนะนิพพานนี่เอง นะทุกวันก็เลยมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง ค้างคาใจ มีแต่เรื่องให้ต้อง นึกคิดวิตกวิจารณ์วิจัย ในโลกทุกวันนี้คนเรา ต้องมีอายตนะนิพพานนะจึงสามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสงบสุข อย่างอิสระ เพราะว่าลำพังอายตนะธาตุ อายตนะขันธ์ อายตนะที่ความเป็นทิพย์อย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะว่าอายตนะนิพพานนั้นจะช่วยได้มากในเรื่องของความ เพลิดเพลิน ในอารมณ์ต่างๆ ความเบื่อความเหงาความเซ็ง ความหงุดหงิดรำคาญต่างๆ เพราะว่าเราต้องประสบเจอสิ่งที่น่าพึงปรารถนาบ้าง ไม่น่าพึงปรารถนาบ้าง ซึ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงสลับไปสลับมาอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยต้องมีอายตนะนิพพานที่ยิ่งกว่าตาธาตุหรือตาทิพย์หรือว่าตาเนื้อ อายตนะนิพพานนี้เองเป็นเหตุให้สงบระงับ ความยินดียินร้ายในตาธาตุตาเนื้อหรือว่าตาทิพย์ ไม่ยินดีเพลิดเพลิน ไม่หมกมุ่นผูกพันยึดติดนะ สามารถที่จะมีสติ นะสติสงบสติอารมณ์อยู่ได้ ก็ให้ทุกคนนะอยู่ในอายตนะนิพพาน จะสามารถสงบสติอารมณ์สงบใจ นะสามารถตัดกิเลสละตัณหา แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างเยือกเย็น มีชีวิตอยู่อย่างผ่องใส ไม่หวั่นไหวกับความขึ้นลงของชีวิต ขอให้ทุกคนมีอายตนะนิพพานดีๆกันทุกคนนะ สุขังเสติภาวนาดีๆนะ